แก้ไขปัญหาชาวบ้านแก้ไขปัญหาเรื่องของที่ดินทำกิน ดีใจมากเพราะว่าที่ดินทำกินที่ได้มาเนี่ยเป็น พื้นที่ที่เหมาะสมในการทำการเกษตรกิจกรรมการเกษตรทุกอย่างเพื่อที่จะสร้างรายได้ให้กับครอบครัวนะครับรู้สึกดีใจมากเห็นทุกคนยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับอยากแก้ไขปัญหา ชาวบ้านแก้ไขปัญหาเรื่องของที่ดินทำกินแก้ไขปัญหาเรื่อง รายได้นะครับแก้ไขปัญหาความเหลื่อมล้ำเพราะฉะนั้นเนี่ยส่วนหนึ่งคณะกรรมการเป็นผู้นำเนาะก็เลยมีแรงใจ แรงผลักดันที่อยากจะทำเพื่อชุมชนนะครับตัวนี้จะเป็นแรงผลักดันหลัก ของ การทำงานโครงการในครั้งนี้ครับ พี่น้องเกษตรกรที่อยากได้ที่ดินทำกินเป็นของตนเองนะครับบางส่วนไม่มีเลยมีแต่ที่อยู่อาศัยบางส่วนไม่มีที่อยู่อาศัยเลยแล้วก็ไม่มีที่ดินทำกินด้วยนะครับสืบเนื่องมาจาก คนในครอบครัว ปู่ย่าตายายอาจจะ ขายให้นายทุนเพราะฉะนั้นลูกหลานที่ออกไปทำงานต่างจังหวัดเนี่ยก็ไม่มีที่ดินทำกินอยากจะกลับมาบ้านนะครับแต่ส่วนหนึ่งก็อยากจะได้ที่ดินทำกินดีใจมากขอบคุณมากครับในระยะเวลาที่ เราทำโครงการ ประมาณ11 เดือนเนี่ยทางบจท.ทุ่มเท ผลักดันนะครับให้โครงการนี้ สำเร็จให้ได้นะครับต้องขอขอบคุณทางบจท.ไปอย่างสูงนะครับทีมงานทุกท่านทุ่มเทเข้าพื้นที่ตลอดประสานงานกับ ทางกลุ่มทางคณะกรรมการตลอดครับตอนนี้ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างสูงครับ